สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบัณฑิตที่ดินนะครับบัณฑิตที่ดินอีกแล้วนะครับ จากช่องออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้นะครับออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้ครับ วันนี้นะครับอยู่ที่เฟส หกสิบสอง ของบริษัทปนรัตน์แลนด์นะครับเฟสที่ หกสิบสอง ของบริษัทปนรัตน์แลนด์นะครับอยู่ที่ตำบลหมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลทับทันนะครับตำบลทับทันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ <coughs> ตรงพื้นที่นี้เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีกับ อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คืออยู่ใกล้กับ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท <coughs> ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดหลวงพ่อกวยหรือวัดโคสิตารามนะครับวัดบ้านแคนะครับก็ห่างจากที่ดินตรงนี้นะครับในเฟส หกสิบสอง เนี่ยไปแค่ประมาณไม่ถึงสองกิโลเมตรดีนะครับถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับณปัจจุบันนี้ผมก็ยังได้ยินเสียงประกาศของทางวัดโคสิตารามนะครับวัดบ้านแคนะครับวัดหลวงพ่อกวยนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับที่ดินผืนนี้นะครับอยู่ ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับน้ำไฟไม่ต้องพูดถึงนะครับมีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทักแชทแอดไลน์นะครับหาบัณฑิตที่ดินนะครับ ได้นะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นไลน์นะครับไลน์ก็ บี ดี เจ็ดแปดเก้าห้า นะครับโทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ห้า นะครับหาบัณฑิตที่ดินนะครับสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะครับราคาก็ตรงนี้นะครับหกเฟสหกสิบสองนี่นะครับเป็น ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับก็อยู่ประมาณแบ่งกันอยู่ที่ประมาณสองงานกว่าๆนะครับสองงานกว่าๆก็นี้นะครับอยู่เรียกว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำมีไฟนะครับมีชุมชนนะครับถนนคอนกรีตนะครับจากถนนลาดยางเข้ามาเป็นถนนคอนกรีตนะครับสักประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรดีนะครับก็ ตรงนี้มีพื้นมีรถวิ่งฝักไฟนะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอน นะครับยังไงก็ ติดต่อทักแชทแอดไลน์หาบัณฑิตที่ดินได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูที่ดินนะครับที่ดินตรงนี้เป็นแปลงเล็กๆไม่ได้ใหญ่นะครับสองงานกว่าๆสองแปลงเท่านั้นนะครับก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับตอนนี้ที่ดินเราเคลียร์ลิ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ห้า หาบัณฑิตที่ดินนะครับหรือว่าแอดไลน์ที่ บี ดี เจ็ด แปด เก้า ห้า ก็ได้นะครับหรือติดตามทาง เพจ Facebook ก็ออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางช่องทาง ดูคลิปวิดีโอนะครับก็เข้ามาที่ YouTube Channel บันออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกนะครับเป็นเฟส หลังจากนี้ประมาณเฟสที่หกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่หันคาชัยนาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์บุรีก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูแปลง ว่าเป็นยังไงอ้าวพิเศษเดี๋ยว คลิปนี้เนาะคลิปนี้มีภาพมุมสูงให้ดูด้วยอ่าบัณฑิตที่ดินมีภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับใคร ภาพมุมสูงก็ อาจจะเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆว่าเอ้ยวิวทิวทัศน์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะก็นะครับแล้วก็เป็นภาพมุมสูงให้เห็นกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทางเข้าเป็นแบบไหนนะครับ ทางเข้าก็มีรีวิวนะครับ เป็นเข้ามาเนี่ยมีรีวิวอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในในในคลิปนะครับอ่าแล้วก็ ดูทางเข้านะครับ ดู รีวิว ภาพพื้นที่แล้วก็ดูภาพมุมสูงนะครับ ตามนี้ไปเราไปกันเลยดีกว่าไปครับ นะครับ เส้นทางการเดินทาง <coughs> เข้ามาเฟสที่หกสิบสอง นะครับ ตำบลพักทัน อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับนี่ครับก็พื้นที่ก็เข้ามาก็เป็นลาดยางแบบนี้นะครับ ก็ผ่านตลาดบาง ตลาดไม้ดัดนะครับอำเภอบางระจันมานะครับ ก็จะเข้า ตรงแยกเรียกว่าแยก ชนสูตรนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็เป็นถนนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เป็น ดูเป็นทอดๆไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับ ที่จะเดินทางไป ที่ดินนะครับ เฟสหก สิบสองนะครับ ของบริษัทปนรัตน์แลนด์นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยที่เห็นเป็น ริ้วๆเป็นทิวของ ถนนที่กำลังทำใหม่นั่นคือเป็นเป็นคลองเอ่อเรียกว่าเป็นคลอง ชลประทานนะครับคลองชลประทานนะฮะตรงนี้มีน้ำตลอดนะครับคลองชลประทานด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นพื้นที่ แบ่งกั้นเขตด้าน ระหว่างจังหวัด สุพรรณบุรีกับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเราจะเห็นว่ามีน้ำนะครับในคลอง นะครับมีน้ำ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นะครับ ก็เป็น แบ่งเขตพื้นที่คลองด้านคลองชลประทานด้านซ้ายมือเลยคลองใหญ่นะครับแล้วก็แบ่งเขตพื้นที่ระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรีกับจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดสุพรรณบุรีก็ตำบลเอ่ออำเภอเดิมบางนางบวชนะครับส่วนที่เป็นจังหวัดสิงห์บุรีก็จะเป็น
เลี้ยวขวา
เอ่อ นะครับตรงนี้เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ครับผม ก็พอดีเปิด จี พี เอส มาด้วยนะครับอ่าก็ เนี่ยครับทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตนะครับน้ำไฟไม่น่ามีปัญหานะครับตรงแถวนี้ นะครับมีบ้านคนอยู่เรียบร้อยนะครับไม่เปลี่ยว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ให้ให้ถึงที่ดินเลย ครับผม กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้มี
เลี้ยวซ้าย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด gimbal ไว้ นะครับก็ใช้มือถือเลย นะครับปึ๊บ นี่ ก็เลี้ยวอีกทีนึง
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นะครับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็ น่าจะตรงนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวผมขอหยุดการบันทึกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ไปชมแปลงที่ดินกันเลยครับ นะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นเป็นทางเข้าเห็นไหมฮะก็วิ่งมาตั้งแต่ตรงนู้นนะครับนี่มาโค้งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นทางโค้งนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามานี่นะครับตรงนี้เป็นที่ดินแหละอ่ะฮะ นะครับตรงที่เราเข้ามามาสักครู่นี้ นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินนะครับที่ดิน ก็อยู่ตรงนี้นะครับมีต้นมะพร้าว อ่านี่นะครับอยู่ริมถนนแบบนี้เลย นะครับที่ดินอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะครับ ก็พื้นที่สองงานนะครับสองสองแปลงเท่านั้นนะครับพื้นที่สองงานสองแปลงเท่านั้นอ่าตรงนี้มีต้นมะพร้าวนะครับมีผลผลิตให้แล้วนะครับต้นมะพร้าวอ่าตรงแปลงแรกนี้นะครับห่างอยู่ตรงเขตพอดีเลย นะครับ ก็ ถ้าขับรถเข้ามานะครับที่ดินจะอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะครับอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะครับจากเข้ามาจากทางทางเข้านะครับอยู่ซ้ายมือนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ดินนะครับแล้วก็จะมีจงอยตรงนี้นี่นะครับแล้วก็เข้านี่ นะครับตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็คือแปลงแรกนะครับแปลงที่หนึ่ง นี่แปลงที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ แปลงที่สองก็อยู่ด้านนู้นนะครับ หน้ากว้างตรงนู้นนะครับสองงานอ่าวิ่งตรงลึกลงไป นะครับวิ่งตรงลึกลงไปเลย นะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่เราให้เห็น นะครับให้เห็นเลยนี่ แล้วก็ดินดีครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับอ่าด้านหลังเป็น ไร่อ้อยนะครับด้านหน้าก็เป็น ที่ทำ ด้านหน้าที่ดินนะครับเป็น นี่ครับเป็นข้าวแบบนี้ครับข้าวแบบนี้ อ่าอันนี้คือหันหน้าออกนะครับด้านหน้าที่ดิน นะครับด้านหน้าที่ดินนะครับ อ่า ผมว่ามัน ก็ตอบโจทย์นะครับ ใครมีอยากได้ที่ที่แบบก็แถวนี้เลยนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยนู่นนะครับ ให้ดูเพื่อนบ้าน นะครับ ตรงนี้ก็นี่ครับวิ่งตรงไปนี่เลยอ่าฮะอันนี้แปลงที่หนึ่งนะครับ ด้านซ้ายนี่แปลงที่หนึ่งแล้วก็จากธงนี้ไปจนถึงธงนู้นก็คือแปลงที่สองนะครับ แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองครับ อ่าเป็นไงครับ ใช้ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันอีกหน่อยนะครับ ไปดูภาพมุมสูงกันอีกหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปครับ